เหล่า baby ที่ยังไม่เคยดูคลิปรีวิวลึกของพวกเรา
อืม
ช่องของเรานะคะ จะไม่ได้ทำ recap แบบปกติ คือ recap เนี่ยจะอยู่ภายใต้รีวิวลึกอีกทีนึง เพราะว่ารีวิวลึกเราจะพูดครอบคลุมไปหมดเลย วิเคราะห์ความรู้สึกตัวละคร การถ่ายทำ production การวางเรื่อง หรือว่าแบบเนื้อเรื่องเป็นยังไง การแสดง acting ทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ก็มาเริ่มกันที่ประเด็นแรก อี พี แรกเปิดมาเขาให้เรามองในมุมของเติร์ดอย่างเดียวเลยว่าเป็นคนที่แอบรักชอบ
ใช่เป็น third perspective
เอ้ยแอบชอบค่ายก็คือเพื่อนสนิทของตัวเองในขณะเดียวกันคือค่ายก็คือไม่เคยมองว่าเติร์ดเป็นเพื่อนเลยด้วยซ้ำในแบบลักษณะของการแบบกระทำต่างๆนานาของ อี พี นี้ คือเราเข้าใจว่าเพราะว่าถ้าซีรีส์ไม่ทำให้ชัดอะเราก็จะมองไม่ออกว่าแบบมันจะก้ำกึ่งก้ำกึ่ง อันนี้คือแสดงให้ชัดไปเลยว่าค่ายอะมันแบบ
อืม
เฉยๆเลย
ไม่ไม่
อืม
ว่าแบบ
ได้มองเติร์ดอยู่ในสายตาเลยอะแม้กระทั่งในมุมของเพื่อน
แต่เราว่าเขาแคร์ในแง่แบบมีปัญหาเอาไปหาเติร์ดเกิดอะไรขึ้นไปหาเติร์ด
ก็คือเป็น ใช่
อยากได้อะไรไปหาเติร์ดแทนมันเลยกลายเป็นแบบความสัมพันธ์ที่เหมือนไม่ได้
อืม
take กับ give อะ
เ
เหมือนอันเนี้ย
อืม
ออ
take อย่างเดียวอะไรอย่าง
ใช่
ฉันไม่
อืม
ใช่
เงี้ย
ได้ให้เลย
แต่ถามว่าในมุมแคร์ความรู้สึกในมุมเพื่อนไหม
อืม
เขาก็มีความแคร์ในมุมเพื่อนอยู่นะ
ตรงเนี้ยแคร์นะแต่ติดผู้หญิงถ้ามีผู้หญิงเข้ามา
อืม
ก็คือสวิตช์ไปเลยจ้ะ
ผู้หญิงคนนั้นจะได้
อืม
priority ไปเลย
แต่ทุกครั้งที่ไม่มีผู้หญิงอะเติร์ดคือ priority นะ
ใช่
อืม
นั่นก็หมายความว่าแฟนทุกคนที่ค่ายคบเติร์ดเห็นมาหมด
situation เออ
เติร์ดอยู่ใน situation ทุก situation ที่ค่ายเจอ เพราะฉะนั้นมันก็แบบรู้สึกว่ามันน่าจะซึมลึกในตัวของค่ายมันเลย
อืม
อืม
มองข้ามจุดนี้ไป
แล้วเติร์ดก็แบบมีเวลาให้ตลอดไงไม่ได้เหมือนเพื่อนคนอื่นไงที่แบบมีเป็นเรื่องแบบไปทำ
ใช่ เออ
เหมือน
นู่นทำนี่ทำนั่น
เหมือนเติร์ดยอมสละเวลาส่วน
ใช่เออแล้ว
ใช่
อืม
ตัว
เหมือนเขามีแล้วจนเป็น safe zone ไปแล้วอะ
อืม
มันเป็นแบบ
อืม
ขอบคุณนะ
comfort zone จังหวะที่
อ่าเขาเลิกกับมิ
มิว
มิว
วแล้วทีนี้เขาก็ชวนเติร์ดไปดู
ไปดูหนัง
ดูหนัง
เรื่องสั้นของคนที่แย่งมิวไปจากเขาอันนั้นก็เป็นหนึ่งกริยาที่ไม่โอเคเลย
เออเออเออ
อันเนี้ยมันคือการบูลลี่ต่อหน้า
เพราะ
ใช่
อ่า
สาธารณชนอืม
ถูกแล้วสุดท้ายมันก็นำไปสู่เหตุการณ์ความรุนแรง ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงให้เราได้เห็นกับเหตุการณ์ในสังคมปัจจุบันที่เราจะเห็นเรื่องเมียหลวงเมียน้อยตบตีกันทำคลิปออกมาอะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าการการทำแบบนี้มันไม่ทำให้เราพัฒนาทางด้าน
อืม
อี คิว เลย
เออ
อืม
เราสู้ด้วยสมองดีกว่า
ใช่
เพราะจริงๆตอนนั้นควรจะไปไหนก็เรียนฟิล์มมันด้วยกันน่ะ
อืม
มันต้องแยบยลกว่านี้
ถูก ถ
ต้องแบบแยบยล
จริง
ูก
เออใช่
นิดนึงอืม
ถูกใช่ แล้วก็สุดท้ายก็หลับเท้าไป
อืม
อ่ะ
อืม
แต่ผลของเขาไม่ได้หยุดกับเขาแค่คนเดียวไง
ใช่ ก็คือกระทบ
ถูกมันไป
ไปให้คนอื่น
เติร์ด
relate กันต่อมาก็คือ เขาก็เลยบอกให้เติร์ดน่ะช่วยเอาของ
ไป
ไปคืน
คนเออ
ทิ้ง
มิว
ไปทิ้งไปคืนก่อนตอนแรก
เอาไปคืน
อืม
อ่าไป
ไปคืน
คืน
คืน พอไปคืนปุ๊บผู้หญิงก็คงด้วยความแบบเสียหน้าโต้ตอบกลับไปด้วยปฏิกิริยาแบบนั้น เสร็จแล้วทีนี้นี่ก็ด้วยความอยากปกป้องเพื่อนก็เลยใส่กลับแล้วก็เอาไปทิ้ง
สัตว์เลย
รับหน้าแทนเพื่อน
อ่ามันก็จะเข้าเวลาที่เขาบอกว่าถ้าเพื่อนนะทะเลาะกับแฟนก็อย่าเข้าไปยุ่งเพราะสุดท้ายเป็นหม
เดี๋ยวเป็นหม
จะกลายเป็นหมา
า
า
สุดท้ายพอเขาคืนดีกัน
นี่ก็หมาใช่
หมาจริง
แล้วอันเนี้ยหมาเกิน
หมาเลย
เลื้อนเลยอ่ะ
หมาในชนิดที่เรียกว่าเฮ้ยตั้งแต่ฉันมีเพื่อนอะแล้วฉันเคยเข้าไปใส่ก็ไม่เคยได้รับปฏิกิริยาหมาขนาดเนี้ย
อ่า คือมันเริ่มตั้งแต่ที่ว่าเออชวนไปดูหนัง สุดท้ายแล้วโกหกว่าเอ้ยไปกินข้าวกับที่บ้าน
อืม
เสร็จปุ๊บไปเจอกันที่โรงหนังอีก
ถูก
คือกับเพื่อนก็พูดตรงๆก็ได้ปะ
อืม
แล้วก็อ่ะจังหวะที่แบบมิ้วมองหน้าเติร์ดอะมันเป็นอะไรที่แบบคือเราไปด่า
อืม อืม
ไปด่าผู้หญิงคนนี้เพื่อค่ายเพื่อนของ
ถ
อืม
เราแล้วแบบ
ูก
แต่เพื่อนเราก็เสือกกลับไป
สุดท้าย
แล้วให้เขามาเยาะเย้ยอ่ะ
แล้ว ถูกต้องแล้วความรู้สึกเลยก็คืออ้าวแล้วยังไงหนักเลยให้ไป
จริง หนักอีกคือกลับไปค่ายบอกว่าให้เอาของอ่ะ
เอาของมาคืน
เออมันก็
อืม
เฮ้ยจังหวะนี้น่าเกลียดมากคือเรารู้สึกว่าเหมือนถ้าคุณรับผิดชอบสิ่งที่คุณทำไม่ได้อะคุณอย่าผลักภาระให้
อืม
ให้คนอื่น
เพื่อนเพราะว่าอันเนี้ยมันก่ลายเป็นว่าเติร์ดเป็นคนผิดอะทั้งหมดเลยนะในมุมของแบบมิวที่มองหรือใครที่มองแต่คือเหมือนพอแบบเอาของมาได้ปุ๊บไม่ควรพูดกับเติร์ดว่า
ใช ต้อง ต้อง อืม
ครบหรือเปล่า
ครบหรือเปล่าคือเราไม่ได้มองเป็นความสัมพันธ์แบบ
มันไม่ใช่มิตรภาพอะ
เกื้อกูลกันอะ
อ
มันไม่ใช่เพื่อน
คือมันกลายเป็นเหมือนแบบคนนึงหาผลประโยชน์อะ
ืม ไม่กัน
ไม่ใช่
ใช่
จากอีกคน
เจ้านายไม่ใช่ลูกน้องไม่ใช่อ่ะ
มีแต่คนมีแต่เป็นคนหนึ่งที่มีเอาแต่อะไรนะจะ take อย่างเดียวเนอะไม่
อืมพอเขาปิดประตูเสร็จปุ๊บเขาพูดกับมิวว่าพี่เก็บไว้
ใช่
ไม่ได้
ให้เลยนะนู่นนี่นั่น
ถูก
มันกลายเป็นเหมือนมันเป็นเรื่องจริงในสังคมจริงๆนะที่ปัจจุบันมันแบบเอาหน้า
แล้วคนนั้นล่ะ
ถูก
เออ
คนทำเอาหน้า
มัน มันจะตีย้อนกลับไปตอนที่เติร์ดบอกว่าค่ายให้เอาของมาคืน แต่ตัวเองอะถือของแล้วบอกว่าพี่เก็บไว้อย่างดีเลยนะคืออะไร
มันกลายเป็นเหมือนเติร์ดแบบ
โกหก
ใช
โกหก
ใช่
แล้วแบบ
ก่ลายเป็นคนเหมือนแบบมาเสียมทำให้เขาแบบ
มัน
อืม
อย่างนั้นอย่างนี้โดนมองผิด
เออ
ถูก
เข้าใจผิดไปอีก
ถูกต้อง
คือการการเป็นเพื่อนกันเข้าใจว่าแบบมันโยน
เออ
อืม
ขี้ให้เพื่อนได้ตอนแบบทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยคิดออกปะ
เออ
เออ
แต่อันนี้มันเกินไป
อันนี้คือโยนให้ผู้หญิงเกลียดเพื่อนเราเลยนะอืม
แล้วเขามาเจอหน้าเราเขาจะรู้สึกไงแล้วตอนนั้นเตยก็พูดไปว่าอะไรเราเป็นคนเก็บมาเอง
ค่ายเป็นคนเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง
อืม
ของจักรวาล
ของจักรวาลโดยที่ทุกคนต้องหมุนรอบตัวเอง อันนี้เราพูดถึงในแค่ความสัมพันธ์เขาสองคนใช่ไหมที่ติดต่อมาที่เห็นคือกินข้าวต้องกินตอนเที่ยงเป๊ะ
อืม
แล้วก็
อ่า
อ่าเออ
ไปให้ป้าลัดคิว
ใช่
อืม
อีเวนต์ว่ามันจะเป็นแค่ข้าวคลุกน้ำปลาก็ตามเถอะ
ใช่
ก็เอาถ้าฉันจะเอาแบบนี้ต้องแบบนี้
คือฉัน เอาอย่างนี้ฉันใช่ อย่างของเงี้ยจะเอาก็ต้องเอาให้ได้เออก็ต้องไปนั่งหา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อ
ให้ทำให้ซื้อตั๋วให้
ื ม
แล้วก็ตอนที่เขาอะไปถ่ายทำหนังสั้นน่ะแล้วเขา
อืมอืม
อืม
ยกไมค์ใช่ไหม
ไม่บูมไม่บูม
อ่าฮะ
อ่ะ
ฮะ
ทิ้งหน้าที่ไปด้วย
เขาก็ได้ยินใช่ไหม เขาก็เอื้อบออกไป
อืม
เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเจ็บเขาเสียใจใช่ไหม แต่ถามว่าพฤติกรรมตอนนั้นเหมาะสมหมอ คุณกำลังทำงานอยู่หรือเปล่า
ใช่แล้วคุณไป
ใช
คุณไม่
ไหนก็
่
ได้แคร์เลยนะ
ไม่รู้อ่ะ
ว่าทุกคนเขากำลังทำงาน คุณทิ้งงานแล้วก็ไป
อืม
อันนั้นไม่ใช่อันเดียวนะ ตอนที่อยู่ในสวน คุณก็ทิ้งงานอีก
คือแบบไม่สนใจ
เพื่อไอ้นะเพื่อนมานั่งฟัง
duty ตัวเอง
แล้วเติร์ดคือคนแบกแบกรับทั้งสองสถานการณ์นั้นเลย
ถูก
เจ้าชู้ไม่ว่าหรอกแต่ performance ต้องได้
จุดหนึ่งก็คือแสดงให้เห็นว่าค่ายอ่ะไม่เคยรักใครจริง
รักตัวเอง
ใช่
เวลาที่เลิกอ่ะ
ใช่
ไม่ได้เสียใจแต่เจ็บใจ นั่นแสดง
ถูก
ว่าเขา
ให้เห็น
ต้อง
มาทำให้ฉันอย่างนี้
ถูกต้อง
ใช่ นั่น
อืม
แค้นแค้นอ่ะ
ก็คือ มันก็คือไม่ได้มีความรักอยู่ในนั้นเลย
อืม
มีอีกเรื่องนึงตอนที่ค่ายอ่ะพูดว่าอ่ะกูเลิกกับคนนี้แหละ แล้วก็แบบเอ้ยวันนี้กูว่างแล้วไปกับกูแล้วเติร์ดสายตาก็คือดีใจฟูขึ้นมาเลย
มาก
ถูก
การที่เติร์ดแอบรักค่ายมันเหมือนกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะที่วันช่วงที่ค่ายว่างอ่ะแม้จะเป็นเวลาแค่สองวิเขาก็มีความสุขแล้วเพราะเขาเป็นคนแอบชอบ
อืม
ทุกครั้งเขาจะรู้สึกว่าเขามีหวัง แม้หวังนั้นมันจะแค่แบบ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ยังมีหวังแบบ
เราว่าเอาจริงๆถ้าพูดตรงๆอ่ะเติร์ดกับค่ายสนิทกันที่สุดหมายถึงในสี่คนอ่ะแก๊ง
ในสี่คน
อ่าใช
อี
ก็เป็นเป็นคู่
่
ชายโฉดอะไรเนี่ยเราว่าเติร์ดอ่ะสนิทกับทูกับค่ายมากแต่ถ้าถามว่าแบบค่ายสนิทกับใครจริงๆอ่ะเรา
คู่ไป
ค่ายสนิทแค่กับเติร์ดเพราะว่าเติร์ดคือคนที่ยอมค่ายที่สุดแล้ว
ว่าน่าสนิทกับเติร์ดคิดออกไหม
อืม
อะคนอื่นยังแบบปฏิเสธเออภาพรวมของเรื่องนี้นะมันจะเป็นเกี่ยวกับอิงตามหนัง
ช่างแม่งไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
ที่ที่เราพูดกัน
อ่ะ
อ๋อเพราะว่าตอนนี้คือตอนเพื่อนสนิท
ไปเนาะ ใช่ชอบการเล่าเรื่องที่อิงตามหนังเราจะได้รับรู้ถึงศัพท์ต่างๆในการถ่ายทำได้เห็นมุมมองที่แบบหลัง
ยัง
อืม
กล้อง
ไม่รู้จักไมบูมคืออะไรตอนแรกไม่ได้
เออ
ใช่ใช
ดูนะเออมาเห็น
หลัง่กล้องคืออะไรและหนังเรื่องไหนที่เรา
เออ
อืม
อาจจะไม่เคยดูหรือเราอาจจะเคยดูซึ่งมัน
อืม
เรื่องอยู่
ก็ทำให้เราเออก็อยากกลับไปดูหนังพวกนี้ดูมัน
อือหือ
อืม
เป็นยังไงเพราะว่าทุกสิ่งอย่างที่เติร์ดทำอ่ะมันก็คือล้อมาตามหนังพวกนี้นี่แหละ
อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเทคนิคการเล่าเรื่องที่น่าสนใจมาก
อืม แล้วก็คำคม
แล้วก็ แค่ได้เป็นเพื่อนก็ดีกว่าไม่ได้เป็นอะไรเลย
อ่ะฉันบอกเลยว่าไม่ดี
อืม
เพราะว่าหนึ่งอ่ะ ตัวเราเองอ่ะ เราไม่ได้รู้สึกกับเขาอะแค่เพื่อน แล้วเราก็รู้ว่าเราไม่มีทางที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเกินเพื่อนได้ใช่ไหมแล้วเรายังเป็นเพื่อนกับเขาต่อแต่ความรู้สึกของเราอะก็คือเนี่ยเตอทำให้เห็นเลย เราไม่ได้คิดแค่เพื่อนอะแล้วเราไม่สามารถบังคับตัวเราเองได้
อืม
เราก็ต้องมานั่งเนี่ยทุกข์นั่งเสียใจใช่
มันนั่งเสียใจ
อืม
คุณต้องรักตัวเอง
ใช่
เติร์ดทนมาสามปี คือเรื่องคือมันไม่ใช่เรื่องนานๆครั้งเกิด
อืม
อืม
มันเกิด
มันกะ
มันบ่อย
มันเกิด
ตลอด
มาก
ตลอด
แล้วมันมีคำหนึ่งที่เหมาะกับสถานการณ์ในทั้งทั้ง อี พี นี้เลยนะ คือ friend zone แล้วมันก้าวผ่าน friend zone ยากมาก เพราะว่าหัวเรื่องคือเพื่อนสนิท แล้วเพศก็คือเพศค่ายชอบผู้หญิงแบบ
อืม
เออ
จ
เออ เออ
ใช
๋าๆเลยอะแต่เติร์ดก็เป็นผู้ชายมัน
่
เหมือน
มีหลาย conflict รออยู่แล้วอะ
อืม
เรื่องอะไร
อืม ที่ทูเข้ามาละกัน
จะ move
ฉากจบ
เริ่มมาก
on แต่ว่ามัน
ฉันว่าทูอะช่วย
มัน move on ไม่ได้แล้วอะ
เพราะว่าในตัวอย่างตอนต่อไปอ่ะ
อัด อืม
ใช่
เติร์ดคงสบายใจขึ้น เพราะว่ามันเป็นความลับที่เขา
ถูกตั้ง
อ่
เก็บมา
สามปี
มาตลอดพอมีคน
ตลอดนะเว้ย
า
ใช
ได้พูดด้ว่ยเออ
แล้วอยู่ๆมันมีแบบ
มีศิลานีเหมือนแบบมีเออ
เอ อ
เข้ามาช่วย
มีกะจะมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาในการช่วยเนอะ
ใช่
จากที่เราไม่เคยพูด อึดอัดอยู่คนเดียว
เนาะ
มันอึดอัดจริงๆนะไอ้กล่องความลับ
ใช่
ใช่
ของเขาอะ
ใช่
มันคือความหลังที่แบบยัดเข้าไปแบบจนเต็มแล้ว
อืม
จนเขาแบบเหมือนไม่อยากมีอันนี้แล้วอะ
อืม ฉีกทิ้งแล้วอะ
เขาเลยพอทูเข้ามา
อืม
มันกลายเป็นเหมือน เฮ้ยเติร์ด
สตาร์ทใหม่อะ ทูก็น่าจะเป็นคนที่ช่วยปกป้องเติร์ดได้ เวลาที่ค่ายทำไม่ดีอะไรใช่
ใช่ อี พีต่อไปทูรู้แล้วใช่ปะ
อืม
เออ
แต่ถ้าค่ายยังทำแบบ มันจะเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่าง
เอ
เออ
เงี้ย
อ พูดถึงเรื่องของภาพ costume แล้ว
อืม
สวยนะ
ก็การแสดง
การแสดงนี้ไม่มีในสติ
ใช่
จะบอกว่าการแสดงดีมาก
เลยจ้ะ
การแสดงของ
ฉันอินมาก
จริง
ของกันก็คือสุดตรง
สุด
จริง
ไป
แค่
อืม
ไปให้สุด
มองแค่ตาก็รู้เลย
อินมากอ่ะ อินมาก
ใช่
ชอบชอบ
ปับปีก็
ด
ก็ดี
ดูทำดีมาก
ี
ก็คือ
คือทำให้รู้สึกได้ว่าปับปีเราเราว่า
อืม
เอาจริงๆแบบ
ไม่โอเคเลยนะ
อืม
ซีรีส์เรื่องเนี้ยเป็นซีรีส์ที่การแสดงดีมาก
ใช่
ใช่
อืม
ดีเหมือนแบบ
ดีทุกคน
ดีทุกคนเลยอะตัวประกอบ
คือเนี่ย
เอ็กซ์ตร้าอะไรได้หมด
อืม
เออคือเป็นคนที่ประสบการณ์ความรักอะเป็นศูนย์คือฉันอะจะไม่ค่อยอินอะไรมากกับอะไรพวกเนี้ยนึกออกปะแต่เขาทำให้เราอินได้โดยที่แบบเราไม่เคยมีประสบการณ์เรื่อง
อ่ะ กัน
เออ
แบบเนี้ยมาก่อนอะเนี่ยมันคือพรสวรรค์ทางการแสดงแล้วมันคือพรแสวงมันคือความสามารถของเขาที่
เออ
อืมอืมอืม
เนี่ยทำให้เราชอบกันแล้วเรา
กัน
กัน
ก็ติดตามมาหลายเรื่องแล้วพอมาดูออฟด้วยยิ่งส่งกันเข้าไปใหญ่คือมัน
อืม
อืม
ยิ่งทำให้รู้สึกว่า
อืม
เราเชื่อว่าเราอยู่ในสถานการณ์เนี้ยจริงๆอะคือเราอินจริงเหมือนเราเหมือนเกิดขึ้นกับเราจริงๆ
อืม
จริงๆมันไอฉากที่ปะปีมาเจอกันอะที่โรงหนังอะแล้วกันร้องไห้แล้วกัดขนมปังไปด้วยอะ
โหยอันนั้น
เจ็บ
อันนั้น
เศร้าแบบ
มากเลยนะ
อันนั้นโอ้โห
จริงจริงจริง
มันเจ็บกว่าแบบไปฉีดน้ำใส่หน้าหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
คือ
อันนั้นแบบ
อึดอัด
เป็นการกินแบบแรปที่แบบเศร้าที่สุด
เออ
กัน
ป๊อก
อืม
แบบปุ๊บทันทีเลยอ่ะ
เลยอ่ะเออ เพราะการจัดเรียงภาพเขาอะทำให้เราเป็นมุมมองเราเป็นเติร์ดเว้ย
อืม
เก่งมากเลยนะแบบ
อ่า
เพราะเหมือนเราจะโกรธ
อืม
เราจะ
อ
ใช
แค้น เราจะ
ืม
่
เจ็บ เราจะอึดอัดไปตามเติร์ดหมดเลย
ที่แอมพูดว่าในเรื่องของ costume การแต่งกายอะของอะไรนะปาปีกับ
อืม
ใช่กัน
ของของเขาอืม
กันก็คือเป็นบุคลิกเขาเลยใช่ไหม
ทุกคนเลยฉันว่าฉัน
ใช่
ใช่
ฉันว่าทุกคนแบบ
ใช่
ไว้ไหมออฟกัน
ก็ก็ character ตัวเองเหมือนกันเน
ใช่
ใช่
อะคือ
เป็น
เสื้อผ้านาฬิกา
ใช่
ก็คือดูดี
ทุกตัวละครใช่
ภาพสวย
ไม่รู้สังเกตกันเปล่า มันจะแบบเขาเล่นแบบหน้าชัดหลังเบลอเยอะสวยเออ
ตอนเปิดมาเลยที่แบบว่าเบอร์ค่ายอะยังไม่ได้มาสังเกตเลย
พอตอนแรกเห็นตอนซีนนั้น แล้วก็มีอีกซีนสวนอะ สวยมันคงละลายหลังง่ายอ่ะ
อืม
แล้วมันเลยชัดมากแบบเอ้ยเพราะมันไม่ค่อยมีซีรีส์ทำเยอะเท่าไหร่ มันกลายเป็นเหมือนหนังอ่ะเพราะส่วนใหญ่หนังมันทำแบบนี้ไง
เออ
เพราะว่านี่หรือเปล่าเขาพูดถึงเรื่องการเป็นเด็กฟิล์มหรือเปล่าเขาเลยถึงทำออกมาให้ออกเป็นแนวภาพยนตร์นิดนึง
ก็น่ารักอยู่
แต่ถ้าอย่าทำหาสาระความแบบว่าการลำดับภาพอะไรนะในณตรงเนี้ย
ไม่มีใครเรียน
ไม่มีใครเรียนนะคะ
ทุกคนวิเคราะห์บนพื้นฐานจาก
ประสบการณ์
ความชื่นชอบและประสบการณ์
แล้วตอนเนี้ยทีมเติร์ดนะจ๊ะ
ถูกต้องค่ะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าเกิดมีอะไรอยากแนะนำก็แนะนำเรากันมาได้นะคะ
ได้ค่ะ
ไว้เจอกันอีกที อี พี ที่ สอง นะ ในทฤษฎีจีบเธอ วันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ
ทุกช่องทางนะจ๊ะ ไอ จี Facebook Twitter
ถูกต้องค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ